Yo what's up boy สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่ในช่อง Image คนเบียวเบ็นเท็น แล้ววันนี้เราอยู่ใน map Squid Game หรือเกมปลาหมึกนะครับ แล้วเราก็ จะ มาเล่นกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขึ้น map ให้ นี่นะครับ ใครอยากเล่นก็ไปเล่นได้นะครับ แบบนี้สนุกดี ผมลองเล่นมาแล้วรอบหนึ่ง เฮ้ย หลายรอบไปแล้ว 4-5 รอบนะครับ อ่ะ แล้วก็ จะเล่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ไปกันเลย เกมก็เริ่มแล้วนะครับ skip ไปหมด ฟอนต์แมนครับ ผมอ่านไม่ออกนะครับ แต่ผมจะลองแปลดู อะไรครับเนี่ย มาแค่นี้แหละครับ โอ้โหบังกล้อง โอ้โหผมบัง เอาไปไหนเอา ไป เกมแรกก็จะเป็นโกโกวาโกงชีคีนาผงโกด้านะครับ ก็ green light red light นี่นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็คือไฟสีแดงจะเดินไม่ได้นะครับ ส่วนไฟสีเขียวเดินได้ แต่ถ้าเดินในไฟสีแดงก็ เดท ผมไม่ได้ด่าใครนะครับ ผมแค่พูดแบบป้อง ป้องเสียงกระสุนนะครับ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนเกมเริ่มเลย เกมก็เริ่มแล้วนะครับ เฮ้ย ผมจะ มองหา นี่คนนี้ เอาดาบเพชรหน้าหายเหรอ ก็ได้ครับ ก็ได้ครับ อันนี้ก็ได้หมวกฮาโลวีนนะครับ มั้ง อึบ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  หาคู่ก่อน เวลาครับ เฮ้อ เพื่อนเราจะไปด้วยกัน อุ๊บ เราจะไปด้วยกัน เราจะต้องรอด เอ้ย โดนอีกแล้ว ไปแล้วเพื่อนชาย เราจะไปด้วยกัน เย้ย เฮ้อ เราต้องอุ้มเขา เราจะอุ้มเขา เส้นทางจะยากแค่ไหนฉันก็จะไป อันนี้ผมเดียวนะครับ นิ่งไว้ ฉันเคยเล่นเกมบอดี้มาก่อน เคยเล่นเวอร์ชันเก่า <laughs> เฮ้อ เพื่อนต่อ เพื่อนสู้สู้สู้ไปต่อ โอ้ย ผ่านสักทีเว้ย เย้เพื่อนเราผ่านมาด้วยกันละ โอเค ก็ จบทีแล้วเกมแรก ประมาณนี้ครับเกมแรก ก็หมออาจจะแหลกๆหน่อยนะครับ มาเพื่อนมา มาเกมที่สองมาแล้วครับ ไม่เอาเลยติดลิขสิทธิ์ รอลิฟต์นะครับ แกะน้ำตาทุกคน ทุกคนช่วยกดไลค์หน่อยครับผมจะได้ไม่ได้รูปล่มถ้าทุกคนกดไลค์ผมจะไม่ได้รูปล่มแต่ถ้าทุกคน ไม่กดไลค์ ผมก็จะได้รูปล่มแต่ถ้าทุกคนกดไลค์ ผมจะได้รูปสามเหลี่ยมวงกลม ดาวก็แปลว่าทุกคนไม่กดไลค์ สวยเพื่อนสวย Thank you my friend ผมสลบ เอาคืน เอา ทุกคนกดไลค์ผมจะได้ไม่ได้รูปล่ม ถ้าทุกคนไม่กดไลค์ผมจะได้รูปล่ม5 4 3 2 1คืออะไรสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมโอ้โหทำไมทุกคนไม่กดไลค์อะครับ แต่ถ้าใครกดแล้วระบบ มันไม่ทำงานก็แสดงว่าระบบมันดีเลยนะครับ กะแล้วว่า yes รอดแล้วว้าย พลังแห่งการกดไลค์ของทุกคนครับ ขอบคุณครับ จอมี่ ผมจะไม่อยู่หน้าล็อบบี้ เงินเพิ่มครับ ผมได้แล้ว เขาปั่นครับ ช่างอร่อยจริงๆกินให้หมดเลย เพิ่มลงเพิ่มเลือดอะไรผมไม่สน กินให้หมด จะอ้วก ไปแล้วเว้ย โอ้ no ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ โอเลชา เมื่อไหร่ก็ <gasps> ผมหนีก่อนเดี๋ยวผมโดนยิงปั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 ง ผมอยู่นี่ นี่ นี้ก็จะเป็นชักเกยอร์นะครับ ฝ่ายไหน ดึงเชือกได้เยอะกว่าฝั่งนั้นก็จะชนะครับ แค่ออกแรงครับด่านนี้ ไม่ต้องออกหน้าออกตา คลิปนี้ถ้าผมตายคลิปจะจบ มันก็ต้องจบไปแล้วครับไม่มีแบบ ตอนนี้กระแส Squid Game กำลังมานะครับ ผมก็เลยมาทำคลิปเลย แต่แบบนี้ยังไม่มีซีซั่น2ครับ ใครยังไม่ดูซีซั่น1บ้างครับ แต่ผมดูแล้ว ซองกี้ฮุน คุณฆ่าตัวตายเพื่อเด็กเบบี้ ผมต้องได้เล่นผมต้องได้เล่น ผมต้องได้เล่น ก็มาดิครับ ผมไม่ได้เล่น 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 บงเยะกลือ ผมต้องดิ ผมต้องได้เล่นดิ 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 ดูเหมือนสีฟ้าจะชนะนะครับ แต่ใครจะไปดูเกือบหลับแต่กลับมาได้ก็ได้ อาจจะเป็นสีแดง <coughs> นานๆทีผมจะลงคลิป แต่ที่ผมลงคลิปผมจะปั๊มผู้ติดตามโอ้เรียบร้อยสีแดงแพ้ ผมจะได้เล่นไหม มาดูกัน <gasps> ผมได้เล่น สเปซบาร์ให้โดน ชุบ ฮึบ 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 ว้าไม่โดน ฮึบ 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 ว้าว ผมแพ้แน่เลย เราต้องไปแบบช้าแต่ชัวร์ ช้าแต่ชัวร์ โอ้ ช้าแต่ชัวร์ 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 ตาย ตาย ตายครับ ตาย โอ้ยพลิกเกมไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้เล่นอะไรดีแล้ว ว้า ห่างกันครึ่งหนึ่ง เพื่อนช่วยกัน ช่วยกัน ทวงเวลาให้หมด ทวงเวลาซะ โอ้ย ผมจะเป็นตัวถ่วงเกมก็ว่าได้ ตาย ตาย เรียบร้อย ตาย ต่างกันมากคะแนน ว้าย เรียบร้อย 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 ตายกว่า คลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว EP หน้า ผมจะมาเล่นกับเพื่อนนะครับ และผมจะก่อกบฏ <laughs> พูดมาถึงตรงนี้แล้วกดไลค์กด Subscribe หรือยัง และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือยัง คลิปใหม่ๆของผมนะครับ บ๊ายบาย